อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพื้นที่แห่งความหวังครับ
วันนี้เราสองคน อาดัม
และมุสตอฟาครับ
จะมานั่งคุยกันแบบชิวๆกันอีกเช่นเคยครับ
แต่เนื้อหาวันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่อาดัมสำคัญกับพ่อแม่ทุกคนมากครับ
ใช่ครับ เรื่องนี้ถ้าฟังแล้วจะเข้าใจเด็กมากขึ้นเลยครับ ว่าแต่เรื่องอะไรเหรอมุสตอฟา
จิตวิทยาเด็กวัยดื้อรั้นครับพี่อาดัม
โอ้โห ฟังดูธรรมดานะ แต่จริงๆแล้วลึกมากครับ
7 ปีแรกของชีวิตเด็กมันสำคัญสุดๆครับ เป็นช่วงที่บุคลิกจะก่อตัวเลยครับ
ใช่ครับ วัยนี้เด็กจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง หรือคนที่ไม่กล้าตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับช่วงนี้เลยครับ
ที่สำคัญเด็กวัยนี้ดื้อเพราะมันเป็นธรรมชาติของวัยครับ ไม่ใช่นิสัยเสียครับพี่
ถ้าพ่อแม่เข้าใจก็จะผ่านไปได้ดีครับ แต่ถ้าจัดการผิดมันจะกลายเป็นนิสัยติดตัวลูกไปเลยครับ
เด็กก่อน2 ขวบเขายังไม่มีอีโก้ครับ เขายังไม่รู้จักคำว่าฉัน เพราะเขามองตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของแม่ครับ
แต่พออายุ2 ขวบปุ๊บ เขาเริ่มอยากเป็นอิสระครับ อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากทำอะไรด้วยตัวเอง
เขาเหมือนจะบอกเราว่า ผมอยู่ที่นี่นะ ผมคิดเองได้นะ ผมปฏิเสธได้ถ้าผมไม่ชอบครับ
พ่อแม่หลายคนกลับไปขัดขวางสิ่งนี้ครับ ไม่ยอมให้ลูกลอง ไม่ยอมให้ลูกทำเอง
จริงครับพี่ บางทีเด็กอยากกินเอง ใส่เสื้อเอง ขีดเขียนเอง แม่ดันไปห้าม ไปดุ
สุดท้ายแม่ก็บ่นว่าทำไมลูกอ่อนแอ ทำไมลูกไม่สู้ใคร ทั้งที่จริงๆแม่เองต่างหากที่ไปปิดโอกาส
ใช่ครับพี่ เพราะแม่กลัวเลอะ กลัวช้า แต่เด็กเขากำลังเรียนรู้นะครับ
ยิ่งห้ามเด็กก็ยิ่งดื้อ ยิ่งไปขัดขวาง เด็กก็จะยิ่งแสดงออกมากขึ้น
หรือบางคนก็ยอมแพ้พ่อแม่ไปเลยครับ กลายเป็นเด็กที่ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้ารับผิดชอบ
แล้วเด็กก็จะโตมาเป็นคนที่ต้องพึ่งคนอื่นตลอด
ปัญหาที่ตามมาอาจเป็นพฤติกรรมเช่น กัดเล็บ ปัสสาวะรดที่นอน ฝันร้าย กระวนกระวายใจครับ
จริงๆ แล้วบางทีคนที่ดื้อจริงๆ คือพ่อแม่ครับ
โอ้โห อันนี้จี๊ดเลยพี่อาดัม
<laughs> พ่อแม่เขาไม่ยอมให้ลูกผ่านวัยนี้ไปอย่างเป็นธรรมชาติครับ
พ่อแม่ที่เข้าใจวัยนี้จะปล่อยให้ลูกเรียนรู้ ลองผิดลองถูกครับ
ต้องอดทนครับ ให้ลูกได้ลองกินเอง ใส่เอง แม้จะช้าหน่อย แต่เด็กจะได้เติบโตจริงๆ
แล้วเขาจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองครับ
ดูอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ตอนที่ท่านละหมาดหลานขึ้นขี่หลังท่าน ท่านก็ไม่ว่าอะไรเลย
ใช่ครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าใจวัยของเด็กครับ ว่าเด็กต้องการเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
พ่อแม่ที่เข้าใจจะได้ลูกที่เข้มแข็งครับ
และที่สำคัญเขาจะรักตัวเอง กล้าตัดสินใจ และพร้อมรับผิดชอบครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจาก Facebook กอซาลีเบนมัดด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับแง่มุมที่ลึกซึ้งและมีประโยชน์มากเลยครับ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของพื้นที่แห่งความหวังนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ